สวัสดีครับคุณผู้ชมถึงแม้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์จะมีฝนตกโปรยปลายกันตลอดทั้งวันทั้งคืนบางพื้นที่ก็น้ำท่วมกันเป็นแถวเป็นแนวกันเลยทีเดียวนะครับแต่เมื่อท้องหิวนะครับน้องดอกแมวจรตัวนี้นะครับเขาก็ยังเดินมาหานะครับเพื่อมาหาอาหารกินนะครับนั่นคือชีวิตของเขานะครับเวลาท้องหิวยังไงก็ต้องไปยังไงก็ต้องฝ่าฟันถึงแม้ตามธรรมชาติของแมวจะเป็นสัตว์ที่กลัวน้ำมากๆและเมื่อน้องมานั่งมองเรามีอะไรเราก็ต้องแบ่งให้เขากินนะครับหนึ่งชีวิตเหมือนกันนะครับมีความหิวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมีอะไรก็แบ่งๆกันกินไปเท่าที่สามารถที่จะให้เขาสามารถได้หล่อเลี้ยงชีวิตอยู่ได้นะครับสำหรับน้องดอกตัวนี้นะครับก็เป็นแมวสีขาวสีดำเหมือนกับตัวที่ผมลงเมื่อคืนที่ว่าผอมๆนะครับยังอยู่นะครับแต่ว่าก็สลับกันไปนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นสีสวยมากๆเลยครับหลังดำแล้วก็ท้องขาวและเสน่ห์ของนางคือดวงตาจะมีสีดำทั้งสองข้างและตรงบริเวณปากจะขาวแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับเลยมองเหมือนแมวมีหนวดแบบน่ารักแบบเท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าน้องมีปัญหาก็คือน้องขาพิการนะครับน้องอาจจะโดนรังแกมาแล้วก็จนขาด้านหลังพิการนะครับแต่ว่าน้องเป็นแมวตัวเล็กๆแต่ว่ากินเก่งมากๆคุณผู้ชมนะครับมีอะไรให้นางกินนางจะกินจนหมดและนางก็จะกินจนหมดนางจะไม่มีการหยุดจนฝ่าของที่เราให้นั้นจะหมดนะครับคุณผู้ชมครับ